ทีมที่4นี่ก็ ผมมองไปที่ท่าเรือแล้วกันนะครับท่าเรือทีมที่มีศักยภาพค่อนข้างที่จะเยอะจาก ขุมกำลังที่มีแต่ประเด็นก็คือว่าการใช้งานตัวผู้เล่นเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับการท่าเรือมาโดยตลอดนะครับ คือการที่มีตัวผู้เล่นค่อนข้างเยอะต้องคำว่าการมีตัวผู้เล่นเยอะเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีเสมอไปเพราะว่าการบริหารจัดการมันก็ยากตามไปด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ตัวที่เข้ามาเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นตัวระดับ เขาเรียกว่าท็อปทั้งนั้นนะครับการควบคุมดูแลการที่จะปกครองมันอาจจะต้องใช้ กุนซือที่มีบารมีซะหน่อยมีทุกอย่างนะครับ ฝีมือประสบการณ์การ บารมีนะครับการทำงานร่วมกับ ทั้งผู้บริหารแล้วก็ทีมงานสตาฟทีมงานนักฟุตบอลเนี่ยผมเชื่อว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งสำคัญสำหรับโค้ชที่การท่าเรือนะครับผมจะไม่พูดถึงท่าเรือเลยในการติด top 4 top 5ถ้าไม่มีชื่อของโค้ชโอ่งดุสิตเข้ามาเป็นกุนซือในปีนี้ ที่ผมพูดอย่างนี้ก็คือว่า ท่าเรือเหมือนจะมีพร้อมแล้วครับทุกอย่างคือบางทีมีเยอะเกินไปด้วย <laughs> เช่นการมีนักฟุตบอลในตำแหน่งที่มันไม่จำเป็นมากเกินไปและลักษณะอย่างนั้นแต่ว่ามีให้เลือกดีกว่าขาดนะครับแต่เพียงแค่ว่าพอมีให้เลือกแล้วเนี่ยคนเลือกใช้เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญสิ่งที่เราเห็นก็คือใน ACL นะครับ ที่ผ่านมาที่พวกเขาลงเล่นในรอบแบ่งกลุ่มเป็นครั้งแรกเนี่ย ในประวัติศาสตร์ของสโมสรสิ่งสำคัญคือการเลือกตัวแหละครับ พวกเขามีปัญหาในการเลือกตัวโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าที่มันไม่มีเลยนะครับแล้วไปเล่นในระดับทั่วเอเชียเราเห็นแล้วว่ามันเป็นปัญหาจริงๆนะครับผมเชื่อว่าจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุด ที่สำคัญสำหรับ การท่าเรือในการเป็นบทเรียนเลยนะครับในการเลือกตัวผู้เล่นดังนั้นเนี่ยพอมีชื่อของโค้ชโอ่งมาเนี่ยผมให้ความสำคัญมากๆนะครับกับการที่ การท่าเรือเลือกโค้ชโอ่งมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนในปีนี้ โอเคไม่ใช่ว่าโค้ชอู๊ดเป็นโค้ชที่ไม่มีฝีมือนะครับแต่ผมมองว่า ในแต่ละสโมสรเนี่ยการทำงานของแต่ละที่ วัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับโค้ชอู๊ดอาจจะไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้นะครับ อันนี้ไม่ได้พูดถึงฝีมือเลยไม่ได้พูดถึงเรื่องแท็กติกเรื่องอะไรต่างๆแต่ว่าโค้ชเมืองไทยเนี่ยบางทีก็ผมมองว่าโค้ชเมืองไทยนี่เก่ง <laughs> กว่าโค้ชในระดับโลกนะซะด้วยซ้ำไม่ใช่ในเรื่องฝีมือนะเดี๋ยวพูดอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวจะไปดราม่ากัน มันหมายความว่ามันจะต้องควบคุมดูแลให้ได้ดีทั้งนอกและในสนามนะครับ คือบางที ต้องทำงานร่วมกับผู้บริหารให้ได้อันนี้เป็นสิ่งที่โค้ชไทยบางคนเชี่ยวชาญด้วยนะครับและสามารถทำได้หนึ่งในนั้นคือโค้ชโอ่งที่ผมยกตัวอย่างก็คือว่าการทำงานร่วมกับ BG มา2ปีเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดานะครับ แม้ว่าขุมกำลังของ BG จะแข็งแกร่งแล้วก็ได้แชมป์ในที1ที2มา2ปีติดอย่างที่ผมเรียนไปเนี่ยตัวผู้เล่นก็ส่วนหนึ่งครับแต่สิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการทำงานของโค้ชอันนี้สำคัญ นี่ง่ายๆว่า BG เนี่ยเริ่มต้นลงเล่นในลีกสูงสุดมาปีแรกคือปี 2009 ไม่มีโค้ชคนไหนเลยนะครับที่จะทำงานครบปีนะครับ ต้องมีปลดมีลาออกมีอะไรกันไปตามเส้นทางเนี่ย จนถึงฤดูกาล 2009 ขออภัย 2019 นะครับ 10 ปีครับ BG จึงหาโค้ชคนนั้นได้คือโค้ชโอ่งดุสิตโค้ชโอ่งก็เป็นคนหนึ่งที่แต่ก่อนก็เคยเจ็บมาแล้วครับไม่ได้ต่างจากโค้ชไทยคนอื่นๆเลยเคยทำงานกับสโมสรแล้วก็โดนไล่ออกโดนปลดโดนกระแสมีหมดนะครับโค้ชทุกคนผ่านจุดนี้มาหมดไม่มีใครหนีได้ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือมันเหมือนตกผลึกพร้อมกันนะครับ BG ก็เหมือนกันที่กับการที่ เจ็บปวดในการตกรอบตกชั้นมาเนี่ย แล้วก็จะอยากจะหาใครสักคนหนึ่งที่ทำงานด้วยความเข้าใจ ประกอบกับว่าช่วงเดียวกันกับที่โค้ชโอ่งเองก็เริ่มที่จะมีความมั่นใจกับการทำทีม T2 มาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นการพาตราดเลื่อนชั้นได้ก่อนหน้านั้นก็มีทีมที่ได้ทำอย่างประจวบนะครับหลายทีมที่เขาปลุกปั้นขึ้นมาเนี่ยมันลงตัวพอดีผมเชื่อว่าโค้ชโอ่งทำงาน ร่วมกับ ทีมแบบนี้ได้แน่นอนนะครับด้วยบารมีที่มีอยู่ไม่ต้องพูดถึงตัวนักเตะ ผมเชื่อว่านักฟุตบอลเนี่ยบารมีของโค้ชโอ่ง ควบคุมได้แน่นอนอยู่แล้วอันนี้ก็สำคัญแต่ว่าผมเชื่อว่าโค้ชโอ่งเราอยู่เพราะฉะนั้นคราวนี้อยู่ที่ตัวแล้วนะครับตัวที่มีอยู่ของท่าเรือเนี่ยมันล้นเลยแหละต้องใช้คำนี้ แบ็กซ้ายแบ็กขวามีดีไปหมดเควินฟิลิปโรเลอร์นะครับนิติพงษ์เสลานนท์โอ้โหตัวระดับท็อปของบ้านเราทั้งนั้นนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์ก็เดี๋ยวมาดูว่าถ้าจะเลือกโลเชล่าแล้วไปกินตำแหน่งโควต้าต่างชาติข้างหน้าจะวางยังไงนี่ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องควบคุมดูแลในการตัดสินใจนะครับแต่ว่าตัวไทยในตำแหน่งเซนเตอร์ก็มีเยอะครับ ตัวอย่างธนบูรณ์ตัวอย่างอดิศรตัวอย่างเอเลียสหรือแม้กระทั่ง ตัวที่ วรวุฒินามเวศก็สามารถใช้งานได้นะคราวนี้ต้องไปดูว่ากองหน้าตัวเป้าผมว่าน่าจะเป็นประเด็นหลักนะครับเนลสันโบนิยายังอยู่กับทีมหรือไม่ถ้ายังอยู่จะได้ใช้งานหรือเปล่านะครับจอห์นบัตโจ้ผมว่ายังไงก็ต้องใช้เพราะว่าซื้อมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญว่า ในตำแหน่งกองหน้านะครับล่าสุดเนี่ยได้ฮาเวียร์ปาตินโยมาแล้วหนึ่งนี่ก็ทำให้เห็นว่าโค้ชโอ่งรู้อยู่แล้วครับว่าการเล่นแล้วไม่มีกองหน้าเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ false nine ในเมืองไทยไม่มีทางประสบความสำเร็จแน่นอนผมเชื่อเลยด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง ศักยภาพตัวผู้เล่นโครงสร้างอะไรก็สุดแล้วแต่เราไม่ดีพอที่จะเล่น false nine หรอกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการมาของฮาเวียร์ปาตินโยแสดงให้เห็นว่านี่คือ จุดที่โค้ชโอ่งแก้ถูกจุดแต่ปาตินโยผมเชื่อว่ายังไม่น่าจะเป็นกองหน้าตัวหลักได้ดูครับว่าจะลุ้นว่าจะมีใครเข้ามาเติมหรือเปล่าสำหรับการท่าเรือหรือใช้โบนิยาผมเชื่อว่าโบนิยาก็ยังมีศักยภาพพอนะครับถ้าสภาพร่างกายดีเพราะฉะนั้นเรื่องของโครงสร้างตัวผู้เล่นผมไม่ห่วงครับแล้วก็มองว่า การเข้ามาของโค้ชโอ่งเนี่ยก็เป็นการเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่การท่าเรือขาดหายไปคราวนี้มาลุ้นกันว่าสามารถที่จะ ลงตัวได้หรือไม่ อันนี้ผมว่านั่นเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าโอเคละในมุมผมในการวิเคราะห์มันก็วิเคราะห์จากสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่เห็นแล้วก็ สิ่งที่คาดว่าจะเป็นนะครับแต่ว่าฟุตบอล อะไรก็ไม่แน่นอนครับฟุตบอลเนี่ยบอกเลยเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะการันตีได้ว่าผลงานดี มาจากทีมหนึ่งอีกทีมหนึ่งมีศักยภาพของตัวผู้เล่นดีแล้วมันจะลงตัวกันอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันแต่ถ้าผมพูดจากแนวโน้มทุกอย่างเนี่ยผมเชื่อว่า มีโอกาสครับที่ท่าเรือจะประสบความสำเร็จในการทำงานภายใต้โค้ชที่ชื่อดุสิตเฉลิมแสน เอาเป็นว่าวิเคราะห์ว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับแล้วก็มาลุ้นกันว่า จะเป็นอย่างไรนะครับ สุดท้ายดูจากเวลาโอ้โห ไม่ทันครับไม่ทัน5ทีม อ่ะเอาเป็นว่าเอาเป็น4ทีมไปก่อนแล้วกันนะครับ BG บุรีรัมย์ เชียงรายและก็การท่าเรือก็ถือว่าเป็นท็อปทีมระดับ บนที่ผมมองว่ามีโอกาสนะครับที่จะ ประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้เอาเป็นว่าสัปดาห์หน้ามาต่อนะครับยังมีอีก12ทีมเนาะนะครับก็ค่อยๆไล่เรียงกันไปวิเคราะห์แบบนี้ตามสไตล์ของผมนะครับก็อาจจะมีการวิเคราะห์ที่ เป็นแนวทางให้ได้ติดตามกันใครที่ ชอบถ้าที่จะติดตามก็ฝากติดตามทางแฟนเพจของ Kick Off กันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือทาง YouTube ก็พิมพ์ Kick Off ภาษาไทยเลยนะครับก็สามารถเข้าไปกดติดตามกด Subscribe กดติดกระดิ่งกันได้ก็ฝากกันไว้ด้วยแล้วกันในส่วนของ FM 97 ก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ติดตามได้ทุกวันศุกร์เราจะนำเสียงมาออกอากาศแบบนี้นะครับฝากติดตามด้วยวันช่วงนี้ก็ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะก็คือไทยเบเวอเรจนะครับหรือว่าช้างที่ดูแลพวกเรามาโดยตลอดนะครับดูแล Kick Off มาโดยตลอดแล้วก็ กับรายการช้าง Football Moment กับเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยก็พบกับผมได้นะครับทุกสัปดาห์ทางแฟนเพจของ Kick Off รวมไปถึง YouTube และก็ทาง FM 97 แห่งนี้นะครับอัปเดตฟุตบอลไทยกันในสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ผมโมโซเดตลาไปแล้วและพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ